สวัสดีค่ะ
ดี วันนี้เห็นชุดรู้แล้วว่ามารีวิวอาหารอะไร
เออเวียดนาม ถ้ากินอาหารเวียดนามเนี่ยมันก็ต้องเป็นแหนมเนืองนะแม่
อินเสิร์ตรูป จ้ะเราลองห่อแบบใจฝันดีกว่าเนาะ
แม่ ใจฝันคืออะไรนะ
ตามใจของเราว่าเราจะห่ออะไรก็ได้แล้วก็
อ๋ออ๋อ
รออยู่เหรอ
เอากัดครึ่งหรือว่าไปให้หมด
หมดไม่ได้มึงอันนี้คือถึงนมเลยนะ
ใช่ For your help
เฮ้
หืมเกือบตาย
อุ้ยดี
น้ำจิ้มดีกูกำลังตามหาว่าผักอะไรมีรสเปรี้ยวมะม่วงมึงกูเหมือนคนโง่ โอ้ยอร่อยมาก
คำสุดท้าย
ไม่ได้ห้ามพูดคำสุดท้ายเอาออกมาแล้วถอนคำพูดคำต่อไป challenge คือต้องใส่ทุกอย่าง
คุณคุณมาปาเจ รา
มิวมีอะไรดูมีเรื่องร้ายเวลากระซิบแม่ใจไม่ดี
ฮะ อะไรอ่ะ
แม่รอแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ใครมาดาราเหรอดาราเหรอดีเจนุ้ยเหรออะไรอ่ะ